เดินหน้าสองถอยหลังสามสภาพนี้
ฟ้องนิวมีเจ๊อยู่แล้วยายเจ๊รู้
ว่าอะไรวะถามว่าพูดมันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีห้องนิวว่างอ่ะ
ไม่ว่าหรอกเจ๊ไม่นอน
เจ๊กลับมาติดไปแล้ว
เอาเจ๊เอาสิเหรอ
เออแค่กลับมาติดไปแล้วถามแล้ว
ไม่ไรแค่คนเดียวมันก็ปวดหัวแล้วมีสองคนมันปวดหัวไหนยิ่งกว่า
มึงเลย เฮ้ย
ไอ้เจ๊อีมุ้ยอยู่กับใครก็ได้อยู่ได้อยู่นอกใครก็มอได้อย่าม้อยอีมุ้ย
ใครคือมุ้ย
เจ๊อีดอก
หยุมชื่อหยุม
โอ้ยใจเย็น
มันชื่อหยุมมันชื่อหยุม
อ๋อไม่ใช่วะอีหยมอ้าว
เบาๆพี่เบาๆ
เฮ้ยยัดเข้
โอ้ยถ้าเมาอย่าเมาดีกว่าเฮ้ย มันบอกมันไม่เมา เฮ้ยบอสดูสภาพคนไม่เมาบอสโอเคป่ะ
บ้านเรียกมึง
มึงดังแน่พรุ่งนี้มึงดังแน่
พรุ่งนี้ไปทำงานเปล่า
มึงไม่ทำงาน
โอเคดังแน่นอน
เปิด YouTube ด้วยบอกตรง
คุยว่าอะไรวะ
นี่วันเสาร์
มาสั่งอะไรวะ มาทำงานอาทิตย์หน้าพี่กองรถมาเหลือ2 วันเองอ่ะ
โอ้ยอย่างเลย
แค่ไม่มาเดินแบบพี่กองรถเหลือ 2 วันเองอ่ะมันพี่กองโหดจังวะ
เฮ้ย โอ้ยอย่าพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวกูไปกินเหล้าไม่ได้
พาไปนั่งดีกว่ามั้ง เฮ้ย ตายแล้วบีบีปะเนี่ย
โอ้ ไอแตก
บีบีอ่ะ
ว่ามีบีกะโหลกกะลาปากกระป๋อง
ของใครอ่ะ
ถือไว้
ของมึงเองอ่ะ
คิตตี้มึงดูคิตตี้กู
เออของมึงนั่นแหละ
พูดกับใครวะมึงอ่ะ ให้ตั้งสติ
พี่เก่ง
ครับ
เฮ้ยมันนะมันเอาเก้าอี้มาไม่นั่งดิ
เฮ้ยจูเอาจู เฮ้ยคนลากไปนั่งโซฟาไม่ร้านเลย
กลับหลังกลับหลังกลับหลัง
เอ้ย
นี่หมอ
นั่งดิ นั่งด้วยกันเออ
อย่าลุกนะ
จบแล้ว
ดูคิตตี้คิตตี้น่ารักปะ คิตตี้น่ารักมากอ่ะ หมาหรือแมวให้ดู
จิ้งจก
แมวแมวอะไร
จับมือด้วย
แมว เปอร์เซีย
ปาเซีย ปาเซีย แมวปาเซีย
มึงพอแล้วคลิปมึงอะ
มีแต่คนบอกว่าน่าเลี้ยงแมวบ้านเลี้ยงปาเซียพี่เหรอวะ
หน้าตากับเป็นเปอร์เซีย
จะกลับหรือยังอ่ะ
น่าจะยังบวก
กลับตอนไหน
น่าจะมาบวก
ชิบหายแล้ว
สัตว์
โอ้ย
โอ้ยเหี้ย
ไอ้บ้าเสื้อไม่ตัวใหญ่ๆอยู่
มึงก็ดึงแรงเกินไป
ตัวนิดเดียว
ตัวใหญ่
ยังกลับยัง
ลาใครวะ
เอา
อะไรอ่ะ
เพื่อนเราชื่ออะไรวะ
ชื่อแตงโม
ใช่
สโม
ไอ้สโม
ยูเอ็นจำได้กูบอกทำกูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
แล้วสโมกับ ต้องไม่สมสโมสาม
ชั่วโมงกลับบ้านแล้วเราไปกับลูกค้าแล้ว
ชิบหาย
อ้าว
ยัง
เอ้ย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเจ็บ ยิ่งโดนแก้วหมาแล้วลูกอ่ะสวัสดีค่ะพี่กับพี่นะคะ
เฮ้ย
ลูกขา นี่ก็ลูกขาหวะ
ลูกขาที่ไหนอีบ้า พนักงานโอ้วันนี้
อีดาไม่อ่านตอบกูไม่ปวดดีทำไมอ่ะ
อี มึงจะพูดทำไมอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
กูเตะรวบเลย
เมาอะไรอ่ะ
แดกเราไปไหน
เมาเหล้าหรือ เมาเหล้าหรือเมารักเนี่ย
แดก
รับประทาน
เอ้ยกิน
เออ
เออรับประทาน
เออโอเคโอเครับประทาน
รับประทานเป็นหลายสิบช็อตแล้วมันตึงๆไม่รู้ ไม่ตึงเมาเลยเมาเอ้ยเมา
เอาไหนบอกเมื่อกี้ไม่เมา
เมา
เอาเมาแล้วเหรอ
ใครเหี้ยแดกเหล้าไม่เมาตอแหลแล้ว
เนี่ยไม่เมาไปหาหมอเลยพวกเนี้ย
นิวคุยกับเจ๊เหรอ
ไม่รู้
คุยกูรู้คุย
อ่ะมึงรู้มึงจะถามทำไมอ่ะ
ไม่รู้คุยเองนะ
มันบอกกูคุยกันคุย
อ่ะ
มันบอกกูว่ามันคุยกับเจ๊
คุยก็
ยัง
ดูดิ
ไม่เป็นไรไม่ได้ไอ้เชี่ยรองเท้าไปไหน เมา เจ๊ไปเอารองเท้าโอ้โหเสียภาพพจน์
โอ๊ยโอ๊ยลุกโอ๊ย
เอ้ย
ตายแล้ว
มึงมา
มันนั่งอยู่เฉย